สกรระดับตำบลหัวงัวขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานไตรมาส 3-4 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ภายใต้การบริหารโดยนางสารวณีอ่อนสำอาง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยางตลาดดังนี้ 1. นางออนอุมาแสงเมคิน ครูศูนย์การเรียนรู้ 2. นางพิมพ์ใจส่องแสง ครูศูนย์การเรียนรู้ 3. นางสาวจิติมาชัยชนะ ครูศูนย์การเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS สกรระดับตำบลหัวงัวมีการบันทึกข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ที่ครบถ้วนถูกต้องและเป็นปัจจุบันดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการสกรระดับตำบล สกรระดับตำบลหัวงัวมีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับจุดเน้นการดำเนินงานกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 นำแผนไปสู่การปฏิบัติการและการรายงานผลการดำเนินงาน ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สกรระดับตำบลหัวงัวมีนักศึกษาที่รับผิดชอบลงทะเบียนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 จำนวน 100 คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมายและสำรวจความต้องการของนักศึกษาเพื่อร่วมจัดทำวิธีการเรียนรู้จัดทำแผนการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับนักศึกษา มีการจัดทำแผนการเรียนรู้บันทึกผลการเรียนรู้และจัดทำผลการลงทะเบียนของนักศึกษาและแจ้งให้นักศึกษารับทราบโดยทั่วกัน มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มภาคเรียนที่ 1/2568 โดยให้มาพบกลุ่มระดับม.ต้นทุกวันอังคารและระดับม.ปลายทุกวันพฤหัสบดีตลอดภาคเรียนจำนวน 20 ครั้ง นักศึกษาไม่น้อยกว่า70%ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้นเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนจำนวน 20 ชั่วโมงขึ้นไปดังนี้ 1. โครงการปฐมนิเทศนักศึกษาขั้นพื้นฐานประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 พิธีมอบวุฒิบัตรการศึกษาใบระเบียนแสดงผลการเรียน 2. โครงการนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้สู่โลกดิจิทัลสำหรับนักศึกษาสกรระดับอำเภอยางตลาด 3. โครงการส่งเสริมทักษะความปลอดภัยในชีวิตประจำวันของนักศึกษาสกรระดับอำเภอยางตลาด 4. โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยนวัตกรรม 5 มิติสำหรับนักศึกษาสกรระดับอำเภอยางตลาด 5. โครงการเรียนรู้การทำโครงงานสำหรับนักศึกษาสกรระดับอำเภอยางตลาด 6. โครงการพัฒนาวิชาการเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ด้านการศึกษานอกโรงเรียน NNET สำหรับนักศึกษาสกรระดับอำเภอยางตลาด และโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยกระบวนการกลุ่มพึ่งพิงยุคใหม่ นักศึกษาไม่น้อยกว่า80%ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้นเข้าสอบปลายภาคมากกว่า 1 รายวิชาขึ้นไปรายละเอียดดังนี้ นักศึกษา75%ของนักศึกษาที่คาดว่าจะจบที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้นเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET 1/2568 นักศึกษาที่รับผิดชอบทั้งหมดมี username และ password เพื่อใช้ในการสื่อสารการเรียนการสอนจากรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ETV คิดเป็น80%รายละเอียดดังนี้ มีการช่วยเหลือผู้เรียนเช่นบันทึกผลการติดตามการขาดเรียนของนักศึกษาที่ไม่มาพบกลุ่ม บันทึกเวลาพบกลุ่มนักศึกษาระดับม.ต้นและม.ปลาย มีบัญชีลงเวลาของนักศึกษาและบัญชีลงเวลาของครูผู้สอน มีรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษา นักศึกษา90%ของนักศึกษาที่รับผิดชอบทั้งหมดมีคุณธรรมจริยธรรมตามที่ระบุไว้ในหลักสูตรการศึกษานอกระบบการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 มีบันทึกการตรวจรายงานกิจกรรมกปช.ของนักศึกษาจัดกิจกรรมเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่นที่ประสานความร่วมมืออย่างน้อย 2 กิจกรรมต่อภาคเรียนดังนี้ เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยร่วมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 ณ หอประชุมอำเภอยางตลาดวิจัยในชั้นเรียนเรื่องการพัฒนาการอ่านออกของนักศึกษาสกรระดับตำบลหัวงัวมีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนกิจกรรมการสอนออนไลน์และแบบทดสอบคู่ขนานนักศึกษา90%ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้นมีคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมและคุณลักษณะที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนดนักศึกษา80%ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้นมีความสามารถในการอ่านการเขียนนักศึกษาที่จบหลักสูตรสามารถนำความรู้ทักษะพื้นฐานที่ได้รับไปใช้หรือประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันครบทั้ง 10 คนแยกเป็นม.ต้น 5 คนและม.ปลาย 5 คนโดยนักศึกษาที่นำความรู้ไปปรับใช้และบูรณาการในการทำงานมีการเชื่อมโยงองค์ความรู้เข้ากับการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบการศึกษาขั้นพื้นฐานรายละเอียดดังนี้ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้สอบปลายภาคนักศึกษาที่รับผิดชอบในภาคเรียนที่ 2/2567 ข้อสอบปลายภาคเรียนในวิชาบังคับรายละเอียดดังนี้ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไปในรายวิชาบังคับทุกระดับภาคเรียนที่ 2/2567 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมายการเรียนรู้ตลอดชีวิตกิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองโดยรายละเอียดดังนี้การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพกิจกรรมส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหลักสูตรกิจกรรมชั้นเรียนวิชาชีพ 50 ชั่วโมงวิชาการปลูกผักปลอดสารพิษจำนวน 1 กลุ่มผู้เข้าอบรม 11 คนทำได้ 11 คนคิดเป็นร้อยละ 100 หลักสูตรกลุ่มสนใจวิชาการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้จำนวน 6 กลุ่มกลุ่มละ 6 คนผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน 36 คนทำได้ 36 คนคิดเป็นร้อยละ 100 การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตโครงการสุขภาพดีชีวีมีสุขการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนโครงการรณรงค์และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชนการแจกกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยกระบวนการหลุมพึ่งพิงการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับสกรระดับตำบลหัวงัวมีนักศึกษาในความรับผิดชอบที่เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามผลการดำเนินงานการจัดกิจกรรมโครงการจำนวนทั้งสิ้น 100 คนคิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องเมื่อนำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมายผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องนำความรู้ไปใช้ต่อยอดอาชีพเดิมสร้างรายได้และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มีทักษะชีวิตนำความรู้ไปใช้เพื่อพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความสุขความปลอดภัยในชีวิตสังคมมีความเข้มแข็งมีความเอื้ออาทรต่อผู้อื่นดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างเหมาะสมตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัยมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับชุมชนและนำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการอ่านจัดกิจกรรมการหมุนเวียนสื่อเพื่อให้ชุมชนมีนิสัยรักการอ่านและนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน ดำเนินกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้โดยอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ร่วมจัดกิจกรรมเพื่อกระตุ้นให้ชุมชนเข้าใจและตระหนักถึงความสำคัญของการอ่าน เพื่อสร้างนิสัยรักการอ่าน ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชนดังนี้ ร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการนวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษาประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ร่วมกับคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยประจำตำบล สสปชต ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน ศกรระดับตำบลหัวงัวได้ดำเนินการตามนโยบายเร่งด่วนอย่างครบถ้วนและตรงเวลาอาทิ การสำรวจข้อมูลเด็กและเยาวชน 6-18 ปี ที่หลุดออกจากระบบการศึกษา โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการสถานศึกษาปลอดภัย ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย สสปชต สถานศึกษาปลอดภัย เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice เรื่องโครงการขยายผลการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ด้วยกระบวนการหลุมพึ่งพิง ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย สกรระดับตำบลหัวงัวปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายมีความรับผิดชอบเพื่อให้งานที่ได้รับมอบหมายดำเนินการได้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย ผลการดำเนินงานดังนี้ สกรระดับตำบลหัวงัวขอจบรายงานผลการดำเนินงานขอบคุณและสวัสดีค่ะ